เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ คุณครู ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3ทุกโรงเรียนนะครับวันนี้ผมขอถือโอกาสได้ มาพบปะกับ เพื่อนผู้บริหารและก็คุณครูในรูปแบบของ คลิปวิดีโอนะครับ ด้วยความเป็นห่วงใน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่เรารู้จักกันในนามของ COVID-19 นะครับซึ่งได้เริ่มมีการแพร่ระบาดในรอบที่2เนี่ยตั้งแต่ ในช่วงของเดือนตุลาคมเรื่อยมานะครับ แล้วก็สถานการณ์เริ่มรุนแรงเมื่อมี การแพร่ระบาดที่จังหวัดสมุทรสาครทั้งที่พวกเราได้ทราบอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสถานการณ์ ในปัจจุบันนะครับในภาพรวมของทั้งโลกเนี่ยปรากฏว่าขณะนี้มีผู้ติดเชื้อไปแล้วประมาณ 80 ล้านคน นะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมดเกือบ 2 ล้านคน นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ในส่วนของประเทศไทยนะครับข้อมูลณวันที่ 30 ธันวาคม 2563 เนี่ยนะครับ มีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 6,690 คน นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับทั้งหมด 250 คน นะครับ แล้วก็ มีจังหวัดนะครับที่มี การติดเชื้อสูงสุดนะครับในวันนี้นะครับที่อยากให้ข้อมูลกับ เพื่อนผู้บริหารคุณครูก็คือ 1 จังหวัดชลบุรีนะครับมีผู้ติดเชื้อถึง 108 ราย จังหวัดระยอง 53 ราย จังหวัดนนทบุรี 17 ราย กรุงเทพมหานคร 15 ราย แล้วก็สมุทรสาคร 12 รายนะครับเป็นรายจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อค่อนข้าง เป็นจำนวนมากนะครับในส่วนของจังหวัดสงขลานะครับข้อมูลเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมเนี่ย เราก็ยังยืนยันอยู่ที่ผู้ติดเชื้อนะครับในรอบใหม่นี้จำนวน 2 รายนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัส โคโรนานะครับ ทีนี้มาตรการศูนย์ ของศูนย์บริการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่เรารู้จัก ในคำย่อว่าสบคเนี่ย นะครับก็ได้แบ่ง พื้นที่สถานการณ์เป็น4ระดับด้วยกัน นะครับระดับแรกก็คือพื้นที่ควบคุมสีแดง ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะครับ พื้นที่ที่2ครับเป็นพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีส้มเป็นพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่า10ราย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นพื้นที่สีส้มนะครับพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังสูง นะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อนะครับไม่เกิน10รายและมีแนวโน้มควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ แล้วพื้นที่เฝ้าระวัง ระดับ4ก็คือพื้นที่สีเขียว นะครับเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ และไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีผู้ติดเชื้อนะครับพบกลับมาที่จังหวัดสงขลาของเรานะครับสถานีสถานการณ์ก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ของสีเหลืองก็คือพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับมีผู้ติดเชื้อไม่เกิน10รายและมีแนวโน้ม จะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทาง จังหวัดสงขลาได้มี มาตรการนะครับในการควบคุมสถานการณ์เพื่อไม่ให้ เชื้อไวรัสโคโรนาแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับก็เลยได้ออกมาตรการมา มีมาตรการที่สำคัญที่อยากจะ นำเรียนต่อ เพื่อนพี่น้องผู้บริหารและก็คุณครูนะครับเพื่อจะได้ ดำเนินการร่วมกันนะครับ ข้อที่1ก็คือให้ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาของรัฐทุกประเภทนะครับดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันตนเองและผู้อื่นนะครับซึ่งสาระสำคัญก็อย่างเช่นในเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับอย่างน้อย1 เมตรนะครับหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีความแออัดการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสนะครับการเข้าร่วมกิจกรรมหรือการไปสถานที่ต่างๆนะครับที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ ให้ความร่วมมือนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นมาตรการของจังหวัดสงขลาที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการเราก็คือห้ามข้าราชการและบุคลากรของรัฐทุกประเภทนะครับเดินทางไปจังหวัดที่มีพื้นที่ควบคุมสีแดง นะครับหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับจนกว่าจะมีประกาศยกเลิกนะครับอันนี้เป็นมาตรการของ จังหวัดสงขลานะครับที่ขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือนะครับ ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 นะครับก็ยังยืนยันที่จะให้ทางผู้บริหารโรงเรียนคุณครูนะครับได้ใช้มาตรการของจังหวัดสงขลานะครับด้วยความเข้มข้นนะครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาด ในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ ผมเป็นห่วงนะครับก็คือในช่วงระยะของการ ปิด นะครับในช่วงปีใหม่นะครับคือตั้งแต่วันที่ 31 วันที่ 1 วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะครับเป็นระยะเวลา 4 วันด้วยกัน นะครับก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องเพื่อนผู้บริหารนะครับได้ ถ้าไม่มีธุระจำเป็นนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ อยู่ที่บ้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจมีความจำเป็นนะครับเพราะช่วงเทศกาลปีใหม่ ทุกคนก็ทราบว่าจะมีใช้เวลาไปเยี่ยม ญาติบ้างนะครับเยี่ยมบุพการีบ้างนะครับถือโอกาสนี้ ได้ไปเยี่ยม คนที่เคารพนับถือกันนะครับก็อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายได้ใช้ความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยนะครับในการออกจากบ้านและไปสัมผัสกับพื้นที่ต่างๆนะครับ ประเด็นที่2ครับ เมื่อ เปิดเรียนในวันที่ 4 มกราคม 2564 นะครับก็อยากให้ทางโรงเรียนได้ ทำการ คัดกรองครับหรือตรวจสอบสอบถามข้อมูลนักเรียนว่าในช่วงระยะเวลา 4 วันที่ปิด เรียนเนี่ยนักเรียนได้ไปในพื้นที่ไหนบ้างนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองและก็เฝ้าระวังนะครับ ไม่ให้ มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในช่วงของการปิด ในระยะเวลา 4 วันนะครับ นี่คือด้วยความเป็นห่วงนะครับของ ผมที่มีถึงต่อคุณครูต่อผู้บริหารแล้วก็นักเรียนในสังกัด ของพวกเราทุกคนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อมั่นว่า พวกเราทุกคนได้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำเรื่องนี้เพื่อ นอกจากเพื่อตัวเราแล้วก็เพื่อประเทศชาติของเรานะครับ ก็ถือโอกาสได้พบปะกับ พี่น้องผู้บริหารและคุณครูเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ